สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี บ้านศรีวิไลอ่า เอฟ ซี อีหลาธิดาลาว เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ทางสปปลาวด้วยนะวันนี้เราจะมาพูดถึงอ่าเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องอัศจรรย์เรื่องขนหัวลุกกันพี่น้อง ไปเจอเบิ่งคลิปพ่อผู้แม่พึ่งเพิ่นคุยกันพอดีอ่าได้ฟังก็เลยสิเอามาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังคือกันว่าไปฟังพร้อมๆกันดีกว่าว่ามันเป็นเรื่องหยังพี่น้อง
เพลง
ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแต่เป็นชวนขนหัวลุก
แม่นค่ะ ขนคิงลุก
ขนคิงลุกครับ
เอ่อจากที่เราสั่งทำดนตรีทั้งหมดห้าเพลง เพลงแม่ฮันนี่ศรีอีสานกับอาจารย์โนนะคะ
อ่า
มีสาวนาผวารักวอนผีมีรักเดียว
อืม
ฝันรักฝันลาย ขอแล้วบ่แต่งสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง
อืม
ปรากฏว่ามื้อนี้อาจารย์โนส่ง
ส่งเพลงแปลกประหลาดมาเลย
อ่าเพลงมาแปลกประหลาดมากนั่นก็คือ
ส่งเพลงแปลกประหลาดมาเลย
น้ำตาหล่นบนที่นอน
อ่า
ซึ่งเป็นเพลงเอกของแม่ฮันนี่แต่เพลงนี้เราไม่ได้สั่ง
เออแต่เรา เราไม่ได้สั่งให้ทำ
แต่อาจารย์โนบอกว่า เอ้า สั่งบ่แม่นบอกบ่บ่ได้สั่งบ่มีบ่มีใน list เพราะอาจารย์โนไปไล่ตรวจเบิ่งย้อนหลังในการ
แต่บ่มีอีหลี
สั่งงานกันบ่มีอีหลีอาจารย์โนเอ้าแล้วผมเฮ็ดได้จังไดคั่นว่าซั่น
เออ
อาจารย์โนก็งงเพราะอาจารย์โนค่ะ
ต่างคนต่างงงครับ ก็คือ ถ้าถามว่าถ้าถามว่าเอ้าไม่แล้วอาจารย์โน่เราเฮ็ดเราจะได้เงินเราก็เฮ็ดเพิ่มไม่ใช่ครับเพราะเพลงอื่นยังทำไม่เสร็จเลย
เออเพลงอื่นบ่ทันได้แล้ว
ยังไม่ได้ทำเลย
ตอนนี้สาวกาฬสินธุ์ยังบ่ทันได้แล้วอยู่
บ้านแล้วอยู่
ขอแล้วบ่แต่งเหลือสองเพลงยังดนตรียังบ่ทันได้แล้วแต่ว่า
ยังไม่ทันได้แล้วครับแต่ว่าเพลงนี้มาได้ไงเสร็จก่อนหมู่เลย
น้ำตาหล่นบนที่นอนเสร็จก่อนหมู่อะ
เออเป็นแต่งงบ่ครับ
อืม
อืมมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแต่มันชวนชวนชวนขนหัวลุกซื่อ
ค่ะบัดที่นี้เฮาก็เลยโทรไปไปแจ้งทางพ่อดาวกับแม่พันธุ์ค่ะผู้เป็นผู้เขียนเจ้าของลิขสิทธิ์เนาะบอกบอกบอกพ่อดาวกับแม่พันธุ์ว่า
อืม อืม บอกว่ามันจำเป็นต้องได้เอาเพิ่ม
อันลูกลูกสิได้เฮ็ดดนตรีอันได้เฮ็ดเพลงนี้เพิ่มเด้อพ่อเพิ่นกับคนคิงลูกพ่อเพิ่นวันนี้แม่ว่าแล้วว่าซั่นอันบอกให้เอาแต่แรกแล้ว
อืมพอยังบอกว่าเอาไปแต่พุ่นมือพุ่นละเดียวนั่น
เออพ่อดาวก็บอกแต่มื้อแรกแล้วว่าให้เอาเพลงนี้ไปเฮ็ดก่อนหมู่เลย แต่เฮาบัดบัดบือไว้ก่อน
เพราะว่าผู้ใดก็ลองให้ก็ลองนะ
ผู้ใดก็ร้องน้ำตาหล่นบนที่นอนหลายคน
ก็เลยว่าเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาจะคอยเฮ็ดที่หลัง
ป๊าดพี่น้องได้ฟังแล้วขนคิงลุก เพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนเนี่ยเป็นเพลงเอกของแม่ฮันนี่เลยเดะ มันสิอาจจะมีสิ่งที่เรามองบ่เห็นก็บ่แม่นว่ามันสิบ่มีเนาะ เพราะเป็นเพลงเอกของแม่ฮันนี่และเป็นเพลงที่แบบดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยสำหรับเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอน ตอนแรกอะอ่าอาจารย์ภูเพิ่นบ่ได้เอาเพลงนี้เดะบ่มีในเพลงนี้ใน list เลยบ่มีเลยเพราะว่าเพิ่นว่าคนมันคนมันร้องหลายแล้ว ที่เพิ่นที่เพิ่นมีเนาะมันมีอยู่ห้าเพลงมีสาวนาผวารัก แล้วก็วอนพี่มีรักเดียวฝันรักฝันร้าย แล้วก็ขอแล้วไม่แต่ง แล้วก็สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง อันนี้คือเพลงของเพิ่นที่ที่ไปให้อาจารย์โน่น่ะเฮ็ดเฮ็ดดนตรีไว้ให้ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าอาจารย์โน่มันไปคิดว่าเป็นเพลงไอ้นี่มาเฮ็ดเฮ็ดแล้วก่อนหมู่ซ้ำบัดนี้น้ำตาหล่นบนที่นอนเอ้าโอ้ยข้อยละขนลุกพี่น้อง หรือแม่ฮันนี่เพิ่นดลจิตดลใจ ให้เฮ็ด หรือจั่งใดเอ้า เอฟ ซี เม้นเม้นเม้นมาเม้นมาให้ตามที่ เอฟ ซี อะเข้าใจหรือว่าคิดว่าเป็นจั่งใดคิดคือกันบ่สิ่งที่เราบ่เห็นบ่แม่นว่าสิบ่มีเดะ โอ้ยข้อยข้อยเห็นได้ฟังเพิ่นเว้าข้อยแล้วขนคิงลุกเบิ่งแหน่ขนาดไอ้พ่อดาวบ้านดอนก็ยังเพิ่นว่าขนคิงลุกเพิ่นยังว่าบอกให้เอาแต่แรกแล้วเพิ่นว่าเพราะเป็นเพลงเอกแม่ฮันนี่เด้เพลงนี้แหมป๊าดโอ้ยข้อยขนลุกพี่น้องขนลุกจนบ่เซาอยู่เบิ่งดูล่ะโอ้ยสุดยอดแสดงว่าแม่ฮันนี่ต้องโดนใจเนาะอันนี้ความคิดข้อยเดะความคิด เอฟ เอ่อเจ้าของส่วนตัวนะเป็นเพลงเอกเพิ่นในเมื่อสิไปอัดแล้วคือบ่เอาเพลงเอกเพิ่นสิว่าจั่งซี้เนาะคิดเอานะบ่แล้วเป็นหยังคือจั่งอาจารย์นาโนคือจั่งไปแต่งเพลงนี้เฮ็ดอัดเฮ็ดเพลงนี้แล้วก่อนหมู่เอ้าทั้งๆที่บ่มีใน list เอ้าพวกเจ้าคิดเบิ่งพวกเจ้าคิดจั่งใดเอาเม้นมามามาเว้าสู่กันฟังพี่น้องมามาเว้าสู่กันฟังแหน่ว่ามีความรู้สึกจั่งใดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้อืมตายแล้วลูกสาวเอาลูกสาวมาหวัดดี เอฟ ซี ก่อนลูกเอ้ยหวัดดีค่ะหวัดดีจ้าหนูชื่ออะไรลูกอืมเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่ข้างๆพี่น้อง <laughs> อยากสิเว้านำหาใดบุอ่ะน้องลงเด้อโอ้ยขอให้อีหลาดังๆปังๆเด้อแล้วก็จะมีอ่ามีคลิปไอ้ที่อีหลาธิดาลาวร้องเพลงให้พ่อปู่ฟังแล้วก็อ่าอีหลาก็ร้องแบบเทิงร้องเทิงแบบบ่เทิงเล่นเทิงหัวน่ะนะตามประสาเด็กน้อยแล้วพ่อครูก็เลยสอนบอกสอนว่าไอ้ให้เฮ็ดจั่งใดจั่งใดเดี๋ยวเราไปฟังคลิปจากพ่อครูไอ้บอกอีหลาธิธิดาลาวดีกว่าว่าเป็นแบบใด
น่ะ
ตั้งใจตั้งใจไม่ได้ทำเล่นนะลูก
ทำดีๆ <coughs> ร้องเพลงครูหนูต้องทำดีๆนะ
ร้องเพลงครูหนูจะมาทั้งเล่นทั้งทำไม่ได้
ทำทำเล่นไม่ได้นะ
นะไม่ต้องถือสากันนะ
เพราะ พ่อจะเล่าให้ฟังนะคำว่าเพลงครูเนี่ยก่อนที่สมัยก่อนนะก่อนที่เพลงจะปล่อยเนี่ยเขาจะทำพิธีบวงสรวงเรียกอินพรหมยมราชชุมนุมเทวดา
บวงสรวงอย่างดีเลย
มีการบวงสรวงอย่างดีนะลูกบวงสรวงครูน่ะก่อนที่จะปล่อยเพลงสมัยก่อนเพราะมันเป็นเพลงแผ่นเสียงเป็นเพลงแผ่นเทปมินั้นเนี่ยเวลาเขาจะปล่อยเนี่ยเขาจะเอาแผ่นเสียงนั้นน่ะเอาเพลงนั้นน่ะมาตั้งทำพิธีบวงสรวงเทวดาอย่างดีนะชุมนุมเทวดาอย่างดีเลยเออมันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาทำเล่นนี่นั้น
แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็นหวังเพียงได้กำไรโอพอใจสนเต้นเห็นผู้หญิงทดลองเข้าใจค่ะรู้ว่าได้ซ้อมด้วยน้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้องเมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจินเปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหลยิ่งรินฝ่ายทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยพอเฮาบ่สวยเขานั่นหันเบื่อ เกิดมาจนบ่มีมอมเสือคือสันผู้ดี รักหมอพี่มองมนทนขมทมความรักชั่วข้าวให้จอดถอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่ถอยอย่างเจงใจบุญบุญมี เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืม ให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความบังรักหรือชังก็จะคอย พี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนางทนเอาไว้ ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักไผนางก็บอกว่าบูชาแต่เจ้าใจมันแก่นไม้ รักแต่อายขอรับความจริง ยิ่งใจเดียวบังเล่คือน้องสองใจนั่นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขา คนอกตรม แสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบอนสู่มือ เต็มห้องเลือที่นอน แก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า
โอ้ยคอคอแห้ง
แล้วถ้าถ้าเรา
คอแห้งเป็น
อัดเพลงเสร็จแล้ว ถ้าเราเอามาร้องแล้วเราจะยอครูเหมือนสมัยตะกี้ไหมคะ
ต้องทำค่ะ
ทำต้องทำสิลูกร้องเพลงครูเราต้องทำลูก
ทำต้องทำเนาะ
ร้องเพลงครู
เป็นขันเป็นยังยังผู้เฒ่าคนบอกฟังหรือว่า
เราต้องได้ยก ยกขัน
ปฏิบัติสามมันบอกฟังนะ
เราต้องได้ทำทำตามที่
มา เมื่อกี้นี่คุยกับย่าพันธุ์กับกับปู่ดาวแล้วว่าวันที่จะปล่อยเพลงหนูเนี่ยจะรอวันที่ปู่ดาวขึ้นมาหาหมอที่โรงพยาบาลที่ขอนแก่น
แผน
แล้วก็จะทำพิธีบวงสรวงให้ปู่ดาวกับย่าพันธุ์มาที่ศาลบ้านเมยศาลแม่ฮันนี่ ในวันนั้น ให้ปู่ดาวมา มาครอบให้
ก็ตามนั้นเลยก็ตามที่เพิ่นบอกพ่อครูแต่ถึงเวลาเพิ่นว่าเพลงทุกเพลงมันมีครูบาอาจารย์ก็ต้องถึงเวลาก็ต้องบวงสรวงเนาะก็ขอให้อีหล่าดังๆปังๆคือแม่ฮันนี่เด้อขอให้มีชื่อมีเสียงดังทั่วประเทศคือแม่ฮันนี่ ถึงจั่งใดแสดงว่าเพิ่นดลจิตดลใจให้แล้วล่ะว่าต้องเอาเพลงนี้ล่ะ ก็ขอให้อีหล่าดังๆปังๆแล้วก็สิคอย เบิ่งในวันที่อีหล่าสำเร็จแบบนี้ตลอดไปอ่ะสำหรับมื้อนี้ใครบ่ทันติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ